วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพยาปุตเตหิเมเม เมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเม ปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามัง ทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโท สัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเกวราสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมา อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานวันตาสปานิอหิเวชิกาสตปทีอุนนานาภีสรโพโมสิกากตาเมรักขา ปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนัง สัมพุทธานัง